สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนชาว YouTube นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านทาวน์โฮมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กัสโต้เทพารักษ์นะครับ มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบแปด ไร่นะครับจำนวนหลังอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า หลังนะครับ บ้านที่ผมยืนอยู่นะตรงนี้นะครับ คือเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นนะครับ หน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ เป็นบ้านหลังมุมนะครับ มีเนื้อที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นบ้านหลังที่อยู่ใน สุดซอยนะครับนะ บรรยากาศประมาณแบบนี้เลย นะครับนะ เดี๋ยวแพนให้ดูกล้องนะครับนะ ต้องบอกว่าบรรยากาศน่าอยู่มากๆนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับนะว่ารายละเอียดของตัวบ้านนี้เป็นยังไง นะครับ หน้ากว้างของตัวบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ อยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนทางด้านข้างนะครับ ซึ่งกว้างประมาณ สาม เมตรนะครับ ตลอดแนว ของส่วนตัวบ้าน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของตัวบ้านกันนะครับ อ่าต้องบอกว่าตัวบ้านนี่ให้มิติที่ค่อนข้างโปร่งมากๆนะครับนะ ผ้าม่านสวยเชียวนะครับนะให้ความรู้สึกหรูหรานะครับ ในส่วนของตัว living room ชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับนะก็สามารถตั้งโซฟาอะไรได้นะครับเนาะแล้วก็มี ผนังนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่ง เเราสามารถ ติดนะครับวางตู้ชั้นทีวีอะไรต่างๆได้นะครับชั้นหนังสืออะไรก็ได้นะครับนะ ในส่วนของหลังบ้านเองเนี่ยนะครับก็มีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ต่อเติมห้องครัวนะครับพร้อมหลังคาอยู่หลังบ้านนะครับ ในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว หน้าต่างนะครับเนาะซึ่งจะเป็นการให้แสงนะครับ นะครับสามารถมีแสงเข้ามาอยู่ในในบ้านได้นะครับก็จะทำให้ ในส่วนตัวบ้านเองเนี่ยมีพลังนะครับแล้วก็มีชีวิตชีวาให้ความสว่างนะครับ ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหลังบ้านกันนะครับ หลังบ้านที่ทางเจ้าของบ้านได้ต่อเติมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ มีหลังคานะครับ หลังคา ทำมาจากวัสดุตัว Metal Sheet นะครับนะ พร้อมกับตัวฟอยล์ นะครับ ที่สามารถกันความร้อนได้นะครับ และในส่วนของตัวหลังบ้านเองเนี่ย ก็ ทำประตูทางออกไว้สามารถเข้าออกทางด้านข้างได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูห้องน้ำชั้นหนึ่งกันนะครับ ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ สามารถอาบน้ำได้นะครับ ชั้นหนึ่งห้องน้ำตรงนี้ นะครับ มี ฝักบัวอะไรให้พร้อมนะครับ ประมาณแบบนี้เลยนะครับ น่าอยู่มากๆครับ นี่คือพื้นที่ในส่วนของ living room นะครับ สามารถตั้งโต๊ะอาหารได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไฟเพดานนะครับ ก็เป็นไฟแบบซาลาเปานะครับ มีทั้งหมดสองจุดด้วยกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองกันนะครับเนาะบันไดเองเนี่ยนะครับเนาะก็บันไดในส่วนจะอยู่ในส่วนของบริเวณ ติดกับทางผนังหน้าบ้านนะครับเนาะซึ่ง สามารถขึ้นไปได้โดยโดยที่บ้านในแต่ละหลังเนี่ยบันไดก็จะชนเข้าหากันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าบันไดอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าเข้าบ้านนะครับบันไดอยู่ขวามือ แล้วก็ เวลาขึ้นข้างบนก็คือเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับนะเลี้ยวซ้าย ประมาณนี้นะครับนะ บ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ หนึ่ง Master Bedroom นะครับ แล้วก็ สอง ห้องนอนเล็กนะครับ Master Bedroom เนี่ยก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ในตัวสามารถเข้าออกได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้อง Master Bedroom กันก่อน อ่า ห้อง Master Bedroom นี่ใหญ่มากๆนะครับ อยู่ในส่วนของบริเวณหน้าบ้าน นะครับ ติดกับผนังหน้าบ้านนะครับ มีเครื่องปรับอากาศพร้อมเรียบร้อยนะครับ ของ Mitsubishi นะครับ ขนาด หนึ่งตันครึ่งนะครับ มีผ้าม่านนะครับหรูหราเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวระเบียงนะครับเนาะระเบียง ระเบียงเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถส่องไปทางหน้าบ้านได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่คือในส่วนของตัวห้องน้ำนะครับเนาะ ซึ่งก็จะอยู่ในกับ ติดกับประตูนะครับ ทางเข้าห้องน้ำเนาะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าใครที่ดูบ้านในโครงการกัสโต้เทพารักษ์ตรงนี้อยู่นะครับเนาะ สามารถดีไซน์หรือว่าออกแบบนะครับในส่วนของตัวบริเวณนี้นะครับ นะที่ติดกับระเบียงเนี่ยให้เป็น walk-in closet ได้เลยนะครับสามารถกั้นผนังตรงนี้ ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จัดเป็นชุด walk-in closet นะครับหรือว่าจะสามารถตั้งตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นบานเต็มๆนะครับได้จากบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับนะซึ่งก็จะเหมาะ มากๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวผนังตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับนะที่ติดกับ ทางประตูทางเข้าห้องนอนเนี่ย ก็จะสามารถตั้งหรือว่าแขวนหรือว่าติดวางตู้นะครับ ที่เป็นโต๊ะทำงานนะครับหรือว่าจะเป็นชุดทีวีนะครับสามารถแขวนได้จากผนังชั้นตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันถัดไปนะครับ นี่คือบันไดนะครับที่เมื่อสักครู่เราขึ้นมานะครับ ห้องนอนเล็กนะครับก็จะมีด้วยกันสองห้องนะครับเนาะ ห้องแรกก็จะอยู่ติดกับทางผนังห้องน้ำตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถ เข้าห้องน้ำได้จาก จากห้องนอนห้องนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับไฟโคมไฟเนี่ยเป็นโคมไฟ ซาลาเปาทั้งหมดนะครับไม่มีดาวไลท์นะ ในส่วนของตัวหลังบ้านนะครับหลังบ้านหันหน้าไปทาง หันหลังไปทางทิศเหนือนะครับหลังบ้านหันทิศเหนือนะครับ ก็มีการทำหลังคาไว้ อย่างดีนะครับเรียบร้อยแล้วเป็นเมทัลชีตตามนี้เลยนะครับ โอเคครับนี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับที่เป็นห้องนอนเล็กนะครับส่วนห้องนอนห้องที่สองนะครับที่เป็นห้องนอนเล็ก หรือเป็นห้องที่สาม นะครับ ห้องนอนที่สามตรงนี้เนี่ยก็มีการ ติดเครื่องปรับอากาศมาเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับของ Panasonic นะครับขนาดหนึ่งตันนะครับ ก็ต้องบอกว่าห้องนี้นี่โปร่งมากๆนะครับเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยก็มีด้วยกันถึงสองบานนะครับเมื่อเทียบกับห้องนอนเล็กเมื่อสักครู่นะครับจะมีหน้าต่างเพียงแค่บานเดียวนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากหลังนี้เป็นหลังมุมนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าต่าง ทางด้านข้างบ้านตรงนี้เพิ่มมาด้วยนะครับนะดีมากๆนะครับ โอเคนะครับ นะเบื้องต้นก็ขอจบการรีวิวบ้าน กัสโต้นะครับทาวน์โฮมสองชั้น นะครับตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่สิบเอ็ดไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าใครสนใจบ้านนะครับสามารถเยี่ยมชมได้นะครับเนาะตัวบ้านเองเนี่ยณปัจจุบันนี้ได้ขายถูกขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันมีอายุประมาณนะครับ ห้าถึงหก ปีนะครับแต่ว่าก็จะมีขายมือสองอยู่นะครับหลังนี้เองเนี่ยก็จะประกาศทั้งในส่วนของตัว ให้เช่านะครับแล้วก็ขายเช่นเดียวกันนะครับนะราคาค่าเช่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับถูกมากๆนะครับ กับราคาขายเนี่ยอยู่ที่ สองล้าน แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม ตารางวานะครับ โอเคนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับว่าเราจะไปรีวิวบ้านโครงการไหนอีก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับในคลิปถัดไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ